สวัสดีค่ะ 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 ยายดอกชาแนล ยายดอกชาแนลค่ะ วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรกิน เหนื่อยค่ะ เหนื่อย ไม่เหนื่อยนะคะ นอนมาก <laughs> ดูคลิปมากค่ะ ดูคลิปพี่น้อง ตอบคอมเมนต์มากค่ะ วันนี้ แต่วันนี้ยายดอกไม่มีอะไรจะกินอวดกินอ้างค่ะ แต่ เอ้า บ่อยากอายค่ะ เอานั่น ตกลาวค่ะ ขอพูดภาษากลางนะคะ เป็นภาษาที่ยายดอกบ่ถนัด บอกบ่อยากอายค่ะ เพราะเป็นพี่น้อง ถ้าตกหล่นตรงไหนกราบขออภัยนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องคลิปดีๆค่ะ นี่ เอาไปใส่ละ การ์ด มีการ์ด ผู้ใดมีการ์ดแบบนี้ มีอีกอยู่ แต่ว่าอันลืมเอาออกมา อัน TMB บ่มี แล้วก็หลายอันอยู่ค่ะ แต่ว่าต้องเป็นวีซ่านะคะ อันนี้ยายดอกขอพูดกับพี่น้องทั่วไปทุกคนนะคะ แบบว่าอย่างก่อนเนาะ เดี๋ยวด้วยค่ะ คิดภาษาไทยอยู่ คือว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนที่จะมาเที่ยวหรือมาญี่ปุ่นนะคะ ถ้าคุณมีการ์ดวีซ่าของธนาคารและวงเล็บนะคะ ต้องมีเงินในธนาคารนะคะ คุณไม่ต้องแลกเงินมาจากประเทศไทย คุณเข้ามาในประเทศญี่ปุ่น แล้วคุณมาใช้การ์ดเหล่านี้ ไม่ว่าธนาคารไหนได้หมดค่ะ แต่วงเล็บยายดอกพูดตรงๆ TMB กับกสิกร เราสามารถกดแล้วได้เรทดีค่ะ คือว่าทำไมพูดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่า การที่คุณแลกเงินมา แล้วคุณกลับไปเงินเหลือ คุณไปแลก คุณก็จะเสียเรทไปเรทมาค่ะ แต่สมัยนี้ไม่ต้องนะคะ ตอนนี้ขอ คนไหนที่รู้แล้วยายดอกก็กราบขอโทษนะคะ คุณสามารถกดได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นทุกที่ในประเทศญี่ปุ่นค่ะ คือเขาก็จะยังก่อนเนาะ นะ เนี่ย จะไม่ตัดคุณมาก เราก็คิดแล้ว คุณแลกมา คุณแลกกลับ แลกไปแลกมา ก็ประมาณพอๆกันค่ะ การกดจะเสียแค่ 120 เยน หรือ 220 เยนเท่านั้น ตามที่จำนวนวงเงินไม่เกินนี้ค่ะ ยายดอกว่าจะไปกดให้ดู แต่ยายดอกพูดไม่อายค่ะ เดี๋ยวเอาเข้าเอาออก แล้ววงเล็บยายดอกตัดต่อไม่เป็นค่ะ ก็เลยทำประมาณนี้มาบอกเล่าให้ฟังค่ะ คนที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นหรือมาญี่ปุ่นนะคะ สมัยก่อนคุณมีเงินล้านคุณรวย วีซ่าคุณขอได้ คุณก็อาจจะติดเรื่องเงิน เพราะคุณพกมาเยอะ หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ น้อย แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องค่ะ สบายมาก เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วญี่ปุ่นนะคะ คุณสามารถกดได้เลยค่ะ ถ้าคุณมีเงินในธนาคารนะ วงเล็บค่ะ บ่มีเงินก็อย่าไปกดนะคะเด้อ ว่าบ่อยากอายกันนี่ล่ะ เนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เนี่ย เพราะยายดอกเคยไปกดมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งเดียวล่ะค่ะ เพราะว่ายายดอกพูดไม่อายค่ะ ลืมถ่ายคลิป ทีนี้เราจะไปนู่นนี่ เอ้า แล้วบัตร อ๋อ กสิกรไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ค่ะ เออ มีหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าเงินบ่หลายดอกค่ะ ว่าบ่อยากอาย มีแต่บัตรเนาะ ประมาณนี้แล้วค่ะ นะคะ เพื่อนๆ ที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่น พี่ๆ คุณป้า คุณน้า คุณอา ไม่ต้องพกเงินมาค่ะ ที่สนามบินนาริตะ ที่สนามบินฮาเนดะ ที่สนามบินฮอกไกโด หรือสนามบินโอกินาวะ ทุกที่มีให้คุณกดค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นะคะ คือเราไม่ต้องพกเงิน แล้วเราจะไม่มีปัญหากับ ตม. ค่ะ Immigration ของญี่ปุ่น แล้วก็หลายอย่างค่ะ มันเป็นดวง เป็นดวงด้วยนะคะ มาประเทศญี่ปุ่น แต่ตอนนี้เขารับนักท่องเที่ยว เขาอะไรหลายอย่าง เขาก็เลยไม่เอาเรื่องกับคุณ ถ้าเป็นปกติ ข้าวของเหมือนกันนะคะ อย่าพกมาเยอะ เพราะว่าญี่ปุ่นขโมยแทบจะไม่มีค่ะ แต่ว่าเขาจะเอาของเราทิ้งค่ะ แล้วแต่ดวงค่ะ กระเป๋าใบเดียวนะคะ จะเอาของมาฝากเพื่อนก็กระเป๋าใบเดียวใบเล็กๆ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหานะคะ ยายดอกก็ขอพูดแค่นี้แหละค่ะ แค่นี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาดู ขอบคุณค่ะ นี่อาจจะเป็นปัญหาหรือข้อความเล็กๆ ยายดอกไม่รู้ แต่มันอาจจะช่วยให้พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนๆ ที่อยากจะเข้ามาประเทศญี่ปุ่น โดยไม่ต้องพกเงินมากมาย ไม่ต้องไปแลกค่ะ เราแลกหลังบ้านหน้าบ้านมันก็เสียเรทนะคะ โอเคค่ะ I love you bye bye see you ค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้ยายดอกแน่เด้อค่ะ I love you จบเนาะจ้ะ จบ ว่าซั่น